โอ้หนัก
สวัสดีครับพี่น้อง นี่พี่ยงเจ้ออมครับ ออกมานาครับผม ครับออกมานามา เลาะนา สาป่าครับ สาป่าครับ นี่ เป็นเจ้ออมทุกคนครับเจ้ออมกับลูกสาวอยู่ครับ อย่างลูกสาวอยู่คนครับไกลๆมันเลยมาครับโอ้เดี๋ยว ตอนนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องพี่ยมกับเจ้ออมครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ครับเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ้งครับเจ้ออมหาอย่างเลาะหาอย่าง ครับเจ้ออมเลาะหาอย่าง เลาะหาอย่าง
นี่ถ้าบอกพริกดิบมันยังบ่สุก
อ๋อ
มะม่วงนี่เขาแก่นไหมเนาะ
ลงม่วงน้อยครับผม ลงม่วงน้อย
เอามันกินสุกเลยถ้าเขาแก่นเนาะ
ครับเจ้ออม แทบเจ้ออม
สวัสดีค่ะ
ครับลงม่วงน้อยครับ ลงม่วงน้อย
นี่สิเขาแก่นแล้ว
มัน
มันเกินแกงแล้วต้องเบิ่งต้นนั่น
แก่นะครับ
ไปเบิ่งมะม่วงต้นพุ่น
มีสมุนไพรของมันครับ ปลาที่พ่อเลี้ยงไว้ครับนี่ พ่อมันเลี้ยงปลาอยู่ บ่อนี่ครับ โอ้มีปลาอย่างนะครับมีปลานิ้นปลาตะเพียนนะครับที่แน่ๆ เอาลองหายหานมา ครับพี่น้องครับพี่น้องโอ้โหครับปุ๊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 บ โอ้ย เจ้าบอกมันเป็นเบ็ดมาเลยยอมเบ็ดมาเลย เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับ กินเยอะครับ แป๊บเดียวหมดละ สาวครับ เดี๋ยวเอาดอกหา นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆ5 โมงครับตอนนี้5 โมงพอดี อากาศ เมื่อวานเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนครับผม วันนี้อากาศเย็นสบายเลยครับ ทุ่งนาครับทุ่งนาจอม
เอามาที่แอมเอามา
นะครับ มองหามะนาวโหยาขึ้นท่วมนะครับน้องเอาลูกสาวเอายาออก นี่ครับเจ้าเท่าไหร่
ว่าสิขึ้นบ้างบอกไม่อยู่หน่อยเนี่ย
เอาไปยังเอา
มันตาตีไม่ถูกไป
โอ้บักมีครับบักมีครับเอาขึ้นเลย
ผู้ใดนะลุงแหลมบ่ แม่นบ่
พูดครับบักมีเพิ่มขึ้นบักมี ปึ๊บ ขอเบิ้งขอเบิ้งขอเบิ้ง
เออ ยังบ่สุกหรอกแต่ว่าถ้าบ่มก็บ่มได้แล้ว
ครับเดี๋ยวบอกกันยังว่าสุขครับ
ไปเก็บผักหวานนี่ให้ก็ไปเก็บผักหวาน เตรียมผู้ใด
นี่มีครับมีดินนะครับ จากดินนี่ครับลงไป
ตอนอยู่บ้านให้งามค่ะของนี่
3หน่วย 3หน่วย4หน่วย 5 6 7 8ครับ ดกครับมี นี่ก็พื้นนะครับ
แม่มดแดงเต็ม ไหน
เจ้าครับเกลก็มีครับ งานเราครับ นี่มีตัวนึงครับ
บอกมีแฟนบอกมีแฟน
มีเขานี่ตั้งดินนะครับมีตัวนึง
เดี๋ยวสิพาไปถึงเอาบาร์โทรบ้านอ้าย
มีบักบางครับบักบางต้นนี้รังบางครับผม บางบาน
ฮะ
แม่กับลูกครับนี่ แม่กับลูกครับ เขาป้านเข้ามาแล้วครับ ไปยังไงครับ
ไปเก็บดอกกระเจียว บักม่วงเหรอ เอาบักม่วงต้นใดบักม่วงต้นใด ต้นนี้เด้แอม
ปลาไผ่ครับอยู่ในนี้ดงไผ่ครับเป็นปลาไผ่ครับปลาไผ่ปดปูไว้ครับ นี่ ปลาไผ่น้ำใหม่บ่มีบ่ครับ
เอาใหม่เขาได้หอดงาม
น้ำใหม่ยังมาถึงย้ำเอาออกครับน้ำใหม่ ครับเอาไป ไผ่ครับเอาไป ครับ คุณเจียวครับ นะครับ นี่ครับเห็นไหม
พูดนะ คุณตัวเต็มใช่ไหมออม
เก็บดอกกระเจียวครับนี่ดอกกระเจียวครับเดี๋ยวนะพยายาม นี่ดอกกระเจียวครับ ไอ้กะ
เยอะแยะเลยหาบอกเก็บ
นะครับ
คุณตัวเต็มเลย
นี่ดอกกระเจียวครับนี่
เลี้ยงกันอยู่คุณ
เห็นไหมครับพี่น้องดอกกระเจียวครับนี่ครับ
อีลาเดินถึงงานบอกว่าให้
กระเจียวบานกระเจียวบานเขาบอก พูดนี่ครับทางไหนครับ ไปเก็บแอมเก็บไป
มือเปื้อน
นี่แอมเก็บนี่
เดี๋ยวมือเปื้อน
ดอกกระเจียวครับพี่น้อง ทางไหนเห็นไหมครับเดี๋ยวเก็บดอกกระเจียวนะครับ นะครับ เจ้อมดอกกระเจียว กระเจียวมาครับ
กำลังตุ่มๆ บ่ได้เอามีดมา
นี่เสียมครับ
แอมก็บ่ดึงเอาเลยลูก
ดึงเลยดึงเลยตอนนี้ดึงเลย ดึงเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ 3-4 ดอกครับ ไม่รู้เห็นบ่ ยอมมาเจ็บ
นุ่งกัดสิลูก
น้องสาวจะบัง
เขาแล้วอันนี้บ่เอา มันหล่นหมดแล้ว
ดอกกระเจียวครับ
กินหมดเด้อเอาไปเลย
เอารถแล้วนั่นก็เอารถ
เอา
อันนี้ข้างๆกันนะตรงสูง
บ่เอาตัวนี้ปล่อยให้มันเกิดเป็นดอก
นะครับดอกกระเจียวครับผม ดอกกระเจียวครับ ครับหาครับ ดอกกระเจียวอยู่น้าเลยครับนี่อยู่น้าอยู่สวนนี่ต้นนี่ดอกนึงก็ไต่ ต้นไม้เจ้า ครับ
แม่บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อแน่เลยจนมันเฒ่าแล้ว
เบิ้งเบิ้งใส่หมูกระเบิ้งใส่
นี่ดอกเนี่ย
เลย
ใต้ต้นไม้ เห็นไหมเปิดต้นไม้ออกเลย นะครับ
เอาเลยได้น้อง
เอาเลยเอาเลยมันเอาได้อยู่
บ่เอาหรอกเอาแล้ว
เอานะครับ
พอแล้วตอนนี้แม่ก็กินบ่หมดแล้ว
สวนอยู่นะครับ
ปล่อยให้มันใหญ่นำเห็นบ่มันเป็นต้นแล้ว
ครับสำหรับวันนี้ก็
บักนัดบักนัด
เจ้า โอ้อันนี้บักนัดครับมีทุกอย่างเลย อยู่นะครับนี่นี่บักนัด
บีงามเด้อ
นี่ครับโอ้ยสี ยางงามครับนะครับเป็นวัสดุแล้วครับ นะครับเดี๋ยว นี่กัน
แม่เปี้ยงออกบ่น้อง มาลูกปะลูกหลายลูกมา
เดี๋ยวจะจำ เดี๋ยวเราไปคลิป
เอ๊ะเหยียบเหยียบเหยียบดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวป่ะนี่เอาดอกกระเจียวแล้วเร็วมาดอกกระเจียวแล้วเร็ว
ไหน
มันต้องเคลียร์มัน
อืม
ครับสำหรับคลิปมาเลาะนามื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ยมกับเจ้ออมนะครับผมเป็นกำลังใจครับนี่อยู่กับปลาไผ่ครับอยู่ในป่า นี่ครับอยู่นาครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอไปสักนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ้ออม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ นี่ครับนี่ปลาบังนัดครับสับปะรด นี่กับปลาไผ่ครับ
กองเฟี้ยงเห็ดเฟี้ยงออกด้วย
เห็ดเฟี้ยงออกวะครับเห็ดเฟี้ยงอะ มีเฟี้ยงครับ เห็ดฟาง ไปแล้วครับเจ้ออมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม